ที่หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งริมแม่น้ำแม่กลองเนี่ยนะครับ เขามีความเชื่อเรื่องสยองขวัญเรื่องหนึ่งที่เล่าต่อๆกันมา ว่ากันว่าที่โค้งน้ำอาถรรพ์แห่งหนึ่งเนี่ยมีวิญญาณดวงหนึ่งกำลังรอคอยอยู่ รอเพื่อที่จะหาใครสักคนมาตายแทนที่ตัวเอง และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้
คือแก่นของความเชื่อเรื่องนี้มันเรียบง่ายมากเลยนะ แต่ว่าขนลุกสุดๆเลย เขาว่ากันว่าวิญญาณที่ตายก่อนเวลาอันควรเนี่ยนะ จะถูกขังเอาไว้ตรงนั้นเลย ไปไหนไม่ได้ จนกว่าจะหาตัวแทน หรือก็คือคนที่จะมาตายแบบเดียวกันกับตัวเองได้ คือพูดง่ายๆนั่นคือการส่งต่อคำสาปนั่นแหละครับ เพื่อให้ตัวเองเป็นอิสระ
เอาละครับ มาเข้าเรื่องกันเลย ตัวเอกของเรื่องเราเนี่ยชื่อว่านนท์เป็นชายหนุ่มวัยเบญจเพสพอดีเลย คือ ยี่สิบห้า ปี แล้วก็แน่นอนเป็นคนรุ่นใหม่ที่ไม่เชื่อเรื่องลี้ลับอะไรพวกนี้เลย ส่วนสถานที่เกิดเหตุนะครับก็คือโค้งหักศอกที่อยู่หลังวัดป่าศิลาวาสที่ตรงนั้นน่ะเป็นคุ้งน้ำที่ทั้งเชี่ยวแล้วก็ลึกมากๆ จนชาวบ้านเขากลัวกันทั้งบางเลยครับ
เรื่องมันเริ่มจากคืนคืนหนึ่งครับ คืนนั้นเนี่ยนนท์ก็นั่งเล่นอยู่คนเดียว ชิวๆที่ท่าน้ำหลังบ้านบรรยากาศมันเงียบมาก ได้ยินแต่เสียงน้ำไหลเอื่อยๆ จนกระทั่งจู่ๆก็มีเสียงประหลาดดังขึ้นมาทำลายความเงียบนั้นนะครับ เป็นเสียงบุ๋มบุ๋มเหมือนมีใครเอาหินก้อนใหญ่ๆโยนลงน้ำซ้ำไปซ้ำมา
พอนนท์มองออกไปที่กลางแม่น้ำใช่ไหมครับ เขาก็เห็นเป็นเงาดำๆตะคุ่มๆอยู่กลางน้ำเลย ตอนแรกเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เออคงเป็นแค่ท่อนซุงลอยน้ำมาธรรมดานี่แหละ แต่แล้วสิ่งที่ทำให้เขาต้องขนลุกซู่ก็เกิดขึ้นครับ เพราะว่าไอ้เงานั่นเนี่ยมันดันเคลื่อนที่ทวนน้ำครับ มันค่อยๆ เคลื่อนเข้ามาหาเขาช้าๆ ซึ่งตามธรรมชาติแล้วเป็นไปไม่ได้เลย
แล้ววินาทีนั้นเองครับ เงานั้นก็ค่อยๆโผล่พ้นน้ำขึ้นมา สิ่งที่นนท์เห็นคือใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งที่ซีดจนแทบจะเขียวคล้ำไปหมดแล้ว ดวงตาของเธอมันโบลึก แล้วก็จ้องมาที่นนท์แบบไม่กระพริบตาเลย ความกลัวมันเกาะกินจนนนท์ขยับไปไหนไม่ได้เลยครับ เหมือนถูกสาปให้ยืนแข็งทื่ออยู่ตรงนั้น
คืนนั้นรอดมาได้หวุดหวิดครับ เพราะแม่ของเขาตะโกนเรียกพอดี แต่หารู้ไม่เลยว่านั่นมันแค่จุดเริ่มต้น ความสยองขวัญที่แท้จริงมันเพิ่งจะเริ่มขึ้นต่างหาก เพราะเรื่องมันไม่ได้จบที่ริมน้ำไงครับ มันดันตามนนท์กลับมาถึงในห้องนอนเลย แล้วความน่ากลัวรอบนี้มันเปลี่ยนรูปแบบไปเลยครับ คือมันยกระดับขึ้นไปอีกขั้นน่ะ จากการที่เจออะไรน่ากลัวๆอยู่ที่ริมน้ำที่เป็นที่โล่งแจ้งใช่ไหมคราวนี้มันกลายเป็นการคุกคามในพื้นที่ที่ส่วนตัวที่สุด คือในห้องนอนของตัวเองเลย ซึ่งแบบนี้มันน่ากลัวกว่าเดิมไม่รู้กี่เท่า
ลองนึกภาพตามนะครับ ทุกเช้าที่นนท์ตื่นขึ้นมาเนี่ย เขาจะเจอรอยเท้าเปียกๆที่เต็มไปด้วยโคลน เดินวนอยู่รอบๆเตียงนอนของเขา แถมยังมีกลิ่นสาบเน่าๆของโคลนตมคละคลุ้งไปทั่วห้องอีก ที่พีคที่สุดก็คือฝันร้ายครับ เขาฝันเห็นภาพเดิมซ้ำๆ คือฝันว่ามีมือขาวๆซีดๆที่พองอืดมาคว้าข้อเท้าแล้วก็กระชากเขาลงไปใต้น้ำ ถึงจุดนี้มันไม่ใช่แค่จินตนาการแล้วล่ะครับ สุดท้ายนนท์ก็ทนไม่ไหวครับ เลยตัดสินใจไปหาหลวงตาบุญ ท่านเป็นพระผู้ใหญ่ที่ชาวบ้านให้ความนับถือมากๆ ก็เพื่อจะไปหาคำตอบนั่นแหละครับ ว่าไอ้เรื่องประหลาดประหลาดที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วคำตอบที่ได้ยินนี่แหละครับ ที่ทำให้นนท์แทบทรุด คือหลวงตาบุญมองหน้านนท์นิ่งๆ แล้วก็ถอนหายใจยาว ก่อนจะบอกความจริงที่น่ากลัวที่สุดว่า นนท์น่ะถูกเลือกแล้ว วิญญาณตนนั้นเขารอมานานมาก แล้วจังหวะนี้เป็นช่วงที่ดวงของนนท์ตกพอดีอ่อนแอที่สุด เธอเลยจะเอาตัวนนท์ไปเป็นคนเฝ้าโค้งน้ำแทนนั่นเองครับ แต่ที่น่ากลัวไปกว่านั้นอีกนะครับ หลวงตาเล่าให้ฟังถึงวัฏจักรของคำสาปนี้ด้วย ท่านบอกว่าที่โค้งน้ำตรงเนี้ยจะมีคนตายหนึ่งคนทุกๆสิบปี พอได้ยินแบบนี้แล้ว เรื่องมันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าลอยๆ แล้วนะครับ มันกลายเป็นเรื่องจริงจังที่น่ากลัวมากๆเลย แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็เดินทางมาถึงจุดที่พีคที่สุดครับ ในคืนวันเพ็ญซึ่งบังเอิญว่ามันตรงกับวันครบรอบ สิบ ปีเป๊ะๆของอุบัติเหตุเรือล่มที่ทำให้ผู้หญิงคนนั้นต้องตายนั่นเองครับ ใช่ครับ คืนนี้แหละ คือคืนที่จะมีการส่งมอบความตายเกิดขึ้น ในคืนนั้นนะครับ นนท์รู้สึกเหมือนร่างกายมันไม่ใช่ของตัวเองอีกต่อไปแล้ว เขาเดินออกจากบ้านไป เหมือนคนละเมอ เหมือนคนไม่มีวิญญาณ สายตาก็ลอยๆ เบิกโพรง เหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่างกำลังลากเขาให้เดินตรงไปยังโค้งน้ำมรณะนั่นเอง พอไปถึงที่ริมน้ำเขาก็เจอผู้หญิงคนนั้นอีกครั้ง แต่แปลกมาก ครั้งนี้เธอดูเศร้า โศกเศร้ามากๆ มากกว่าที่จะน่ากลัว เธอยื่นมือออกมาหานนท์แล้วกระซิบด้วยเสียงแหบๆว่า มาแทนฉันที ฉันหนาวเหลือเกิน มาเป็นคำขอร้องที่ โอ้โห ทั้งน่าสงสาร แต่ก็แฝงไปด้วยความอาฆาตอย่างบอกไม่ถูกเลยครับ สิ้นเสียงนั่นแหละครับ มือที่เย็นเหมือนน้ำแข็งของเธอก็คว้าเข้าที่คอนนท์ทันที แล้วก็ลากเขาดิ่งลงไปใต้น้ำเลย นนท์นี่ดิ้นสุดชีวิตเลยนะสำลักน้ำโคลนเหม็นๆเข้าไปจนแทบจะหายใจไม่ออก ในวินาทีที่สติกำลังจะดับวูบ ภาพของแม่กับเสียงสวดมนต์ของหลวงตาก็ดังขึ้นมาในหัว เขาเลยรวบรวมแรงเฮือกสุดท้ายกำพระเครื่องที่ห้อยคอไว้แน่น แล้วจี้เข้าไปที่มือของผีตนนั้น แล้วก็เกิดเสียงกรีดร้องที่ดังแหลมสูงมากๆครับ ดังจนผิวน้ำสั่นสะเทือนไปหมด จากนั้นร่างของผู้หญิงคนนั้นก็สลาย กลายเป็นควันสีดำแล้วก็หายวับไปกับสายน้ำเลย นนท์เป็นอิสระแล้วครับ เขารีบตะเกียกตะกายขึ้นฝั่ง แล้วก็สลบไปตรงนั้นเลย นนท์รอดชีวิตมาได้ก็จริงครับ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะสิ เพราะบทสรุปของเรื่องนี้มันน่าขนลุกยิ่งกว่าเดิมซะอีก การที่นนท์รอดไม่ได้แปลว่าคำสาปมันจบลงนะครับ เช้าวันต่อมาชาวบ้านไปเจอนนท์นอนสลบอยู่ริมตลิ่งครับ
แต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือ ที่คอของเขามีรอยช้ำเป็นรูปมือสีดำสนิทเลย แล้วรอยนี้ก็ไม่เคยจางหายไปไหนอีกเลยครับ มันกลายเป็นเหมือนแผลเป็น เป็นเครื่องยืนยันว่าเรื่องที่เขาเจอในคืนนั้นน่ะ มันคือเรื่องจริง
และนี่แหละครับคือจุดที่น่ากลัวที่สุดของเรื่องนี้ เพราะหลังจากเหตุการณ์คืนนั้นผ่านไปไม่ถึงเดือน มีเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งไม่ใช่คนแถวนี้หรอก มาเล่นน้ำที่โค้งน้ำอาถรรพ์นั่น แล้วก็จมหายไป สามวันต่อมา มีคนไปเจอศพของเขาลอยขึ้นมาครับ แต่สภาพศพคือในมือทั้งสองข้างของเด็กคนนั้นน่ะกำดินโคลนเอาไว้แน่นเลย เหมือนพยายามจะคว้าอะไรบางอย่างใต้น้ำเห็นไหมครับ การที่นนท์รอดมาได้ มันเป็นแค่การเลื่อนเวลาเท่านั้นเอง วิญญาณตนนั้นยังอยู่ที่เดิม และสุดท้ายเธอก็ได้ตัวตายตัวแทนคนใหม่ไปจนได้
จากเรื่องราวของนนท์เมื่อกี้นี้นะครับ เราจะเห็นภาพชัดเลยว่า นี่แหละคือแก่นแท้ของความเชื่อเรื่องตัวตายตัวแทน คือมันเป็นเรื่องของวิญญาณที่ตายแบบผิดธรรมชาติ ตายก่อนเวลาอันควร แล้วก็ถูกขังเอาไว้ ซึ่งเงื่อนไขเดียวเลยที่จะทำให้วิญญาณดวงนั้นหลุดพ้นไปได้ ก็คือต้องหาคนอื่นมาตายแบบเดียวกัน เพื่อรับหน้าที่ต่อจากตัวเองไป
ทีเนี้ยสถานที่ที่มักจะเกิดเรื่องตัวตายตัวแทนแบบนี้นั่นนะครับ ส่วนใหญ่เลยมักจะเป็นจุดอันตรายที่มีคนตายซ้ำๆซากๆ เขาเชื่อกันว่าวิญญาณพวกนี้ไปไหนไม่ได้ เพราะถูกผูกไว้ด้วยกรรม หรืออาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางอะไรก็แล้วแต่ ส่วนวิธีแก้ตามความเชื่อของคนโบราณนะครับ ก็คือต้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แบบเจาะจงไปเลย หรือบางทีก็ถึงขั้นต้องบวชให้ เพื่อส่งบุญใหญ่ไปช่วยให้เขาหลุดพ้นจากบ่วงกรรมตรงนั้น
เรื่องราวของนนท์กับโค้งน้ำมรณะนี่ มันก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดเอาไว้นะครับว่า ตราบใดที่ความเชื่อเรื่องนี้ยังอยู่ แล้วสายน้ำก็ยังคงไหลไปเรื่อยๆ ไม่เคยหยุด แล้วใครล่ะจะเป็นคนต่อไปที่ถูกเลือกให้เป็นตัวตายตัวแทน